โอ้คำถามนี้น่าสนใจมากน่าสนใจมากน่าสนใจมากๆแรงบันดาลใจในการที่ลุง stream คืออะไรเฮ้ยคำถามนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังดีกว่า ผมขอย้อนกลับไปก่อนได้ไหมย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วคลิปจำได้ป่ะคลิปกำเนิด noisech Channel ก่อนกำเนิด noisech Channel คือตอนนั้นผมมีแรงบันดาลใจก็คือพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ในการเล่นเกมในการ cast เกมอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยเชี่ยเฟี้ยวอ่ะก็ทำไปทำทำทำปรากฏว่ามันไม่ work อย่างที่ผมบอกผมก็เลยเลิกทำไปประมาณปีหนึ่ง เนื่องจากเรียนด้วยเรียนต่อด้วย เสร็จปุ๊บพี่ชายของผมเองพี่ชายของผมที่ชื่อว่าคาราด CS อ่ะใช่คือเขา ได้เริ่มทำการ stream เป็นครั้งแรกเว้ยเมื่อประมาณปีที่แล้วหรือว่า เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วมั้งเขา stream PUBG ก่อนคือผมเห็นพี่ชายผมทำอะไรอ่ะผมมักจะทำตามเสมอเว้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติของน้องชายที่เป็นผมนะคือผมมักจะทำตามพี่ชายผมเสมอ พี่ชายมีอะไรก็คือแบบน้องอยากมีบ้างน้องอยากเป็นแบบนั้นบ้างอยากทำแบบนั้นบ้างมันโชคดีตรงที่ว่าพี่ชายผมเป็นคนที่ดีมากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สอนในสิ่งที่มันถูกอ่ะ นึกออกปะ ที่เขาเรียกอะไร mindset ที่มันดีอ่ะแต่ mindset ไม่ดีมันก็มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะคุยกันเล่น นั่นแหละเข้าเรื่องต่อ พี่ชายผมมันเริ่ม stream PUBG ครั้งแรกเว้ยซึ่ง ผมก็เฮ้ยเชี่ยพี่ชายผม stream ว่ะนั่นหมายความว่าผมที่เคยทำคลิปแล้วเจอแบบนี้ คือพี่ชายผมสามารถ stream ได้นั่นหมายความว่าผมไม่ต้องไปหาความรู้ใน YouTube ผมแค่เดินไปเรียกพี่ แค่ <laughs> นั้นเองบอกพี่เซนครับช่วยสอนตรงนี้หน่อยช่วยสอน stream ตรงนี้หน่อย พี่ผมก็มาสอนให้แล้วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะจุดเริ่มต้นของการ stream พี่ผมมาสอนผม stream ใช่ แล้วพอ stream เสร็จปุ๊บ ก็นั่นแหละพี่ชายผมเก่งเขาเก่งมากนะคือเขาขึ้นชื่อในเรื่องของ FPS เกมยิงปืนอะ Sharp Shooter First Person First Person Shooter อะไรนั่นแหละ เก่งโคตรโคตรคือ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนตรงเนี้ย <laughs> ไม่มีหรอก <laughs> พูดเล่น <laughs> นั่นแหละคือแกเป็นคนที่เก่งมากเว้ยเก่งจนกระทั่งที่แบบเฮีย ไม่คือปีศาจอะ จริงๆถึงแม้ว่า เขาจะล้มเลิกเส้นทางนี้ไปแล้ว แต่ผมก็ยัง respect ในเรื่องของการยิงผมถ้าถามว่าใครที่เก่งเก่งที่สุดในใจผมนะก็คือพี่ชายของผม อันนี้ไม่ได้ยอครอบครัวกันตัวกันเองนะหมายถึงว่าในมุมมองที่จับต้องได้ตอนนี้ก็คือพี่ชายของผมเก่งกว่าผมด้วยจริงๆแต่ตอนนี้แกติดเกม แกเป็นคนชอบเล่นเกมเก็บเวล แล้วถ้าไม่เอ็นไม่ตันแกไม่เลิกแกซัดอยู่อย่างนั้นอะฟาร์ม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 ก็เลยแกก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกม FPS มันอาจฝีมืออาจจะ drop บ้างแต่เชื่อได้เลยถ้าแกเข้าฝักเมื่อไหร่ นู่นอ่ะเก่งกว่าผมอีก ถ้าเกิดใครว่าผมเก่งใครว่าผมแม่นนะพี่ชายของผมอ่ะคูณเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะคูณไปเถอะไม่ได้โม้เลยเว้ยอันนี้คือพูดเรื่องจริงแบบของจริงๆเลยอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมทำตามพี่ชายนอกจาก stream นะคือการตัดคลิปเว้ย ใช่พี่ชายผมก็เป็นคนเบิกทางให้ผมตัดคลิปเป็นเหมือนกัน พี่ชายผมใช้ Premiere Pro เหมือนกันตัดคลิป แล้วก็ไอ้เจมส์เรียนโหลด Premiere Pro มาดิถ้าเกิดอยากตัดคลิปเฮ้ยจริงเหรอมึงสอนนะ เดี๋ยวสอนจบง่ายคือแบบทุกอย่างมันก็เลย easy ไปหมดเลยเพราะว่าพี่ชายผมอ่ะแกเชื่อมาตลอดว่า ใน YouTube มีแหล่งความรู้ชั้นดีให้เราสืบหาอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องที่มันไม่ลึก ผมยกตัวอย่างเช่น ตัดคลิป Premiere Pro ทำยังไงใช่ไหมแกไปหาใน YouTube ได้ สบายเว้ยชิล นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบตัวของพี่ชายผมด้วยแกไม่เคยปฏิเสธผม ในการช่วยเหลือ อะไรประมาณเนี้ยแกไม่ค่อยปฏิเสธผม ใช่อยากดูคลิปพี่ชายผมยิงปะล่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูสัก 2-3 นาที ทุกคนดูเห็นอะไรปะกรอบ stream เห็นเหมือนกันเปล่ากรอบ stream ผมก๊อปพี่มา <laughs> เข้าใจด้วย ผม นักก๊อป ใช่แล้ว ถ้าเกิดใครว่าใครก๊อปใครจะก๊อปผมอ่ะ เหมือนก๊อปพี่ชายผมไปด้วยนะผมบอกให้ เอาละ มาดูหน้าพี่ชายผมดีกว่าเดี๋ยวดูเขาเล่น ผมบอกเลยว่าแกเป็นคนที่แข็งแกร่งอ่ะในความคิดผม
มันลงเออ่ะมีคน
โอเค
ลงเอละ
ให้ดูสัก2 นาที
บีก็มีตัวหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันโผล่ติดเสาแล้วเด้งชิบหายละเด้งมาข้างล่าง
เหยียบอะไรวะเนี่ย
โป๊ะแตกไป
เอาสาม
อะไรวะ
สองสอง
ชั้นหนึ่ง
ไอ้เชี่ยตกใจจริงๆไหนเนี่ย
ชั้นหนึ่งเซตเข้ากู
เอาวะ เอาวะ
เฮ้ย
เอาวะ
เอาว่ะเห็นนะ
มีอีกเหรอเฮ้ยคนละตี้คนละตี้หรือเปล่าไอ้เหี้ยนี่มันตาย
อยู่ไหนกัน
สองชั้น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 สอง
เลยตัวเนี้ย
โอเคโอเครู้เรื่องเข้าเดี๋ยวเข้าตบขวาเดี๋ยวตบขวาให้
ชั้น โลตัวหนึ่งโลตัวหนึ่งเพิ่มน็อกตัวหนึ่งด้วย
เซนขอเป็นเน็ตสองรอบ
เรียบร้อยโดดลงมาแล้วฟุกโทษ
เพิ่มน็อกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ชั้นสองชั้นสองเข้าหัวไปหนึ่งนัดปุ๊กช้าเจอ
เฮ้ย
ปุ๊กเจอเลย
แกรู้ได้ไงผมยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยตกใจ
เช็ดเค นี่คือ Reflex of God เว้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้ยิงแล้วซ้ำเลยว่ะ
โอ้โทษว่ะไอ้เหี้ย
แม่งซ้ำพี่ฟุกว่ะเบนเอ้ย
กูมาสุดแล้ววะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ มีสโมกอีกปะ
คนเห็นตะกี้ป่ะ นั่นคือ Reflex of God เว้ยซึ่ง Reflex ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือพี่ชายของผมนี่แหละแล้วผมก็เอามาแปลเป็นของผมอีกทีนึง นั่นคือสิ่งที่แบบเฟี้ยวมากๆเลยสำหรับพี่ชายของผม โคตรเท่ผมบอกให้ <laughs>